แก้วจับเอเย่นยาบ้ารายใหญ่นะคะคาบ้านพักพร้อมกับพวกอีก3คนได้ของกลางเป็นยาบ้ากว่า 30,000 เม็ดค่ะ พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดสระแก้วตำรวจสภ.วังสมบูรณ์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายอภิชาติศรีทาสังอายุ 46 ปีนายอัครเดชสำราญพันธ์อายุ 26 ปีและนางสาวโสภาศรีทาสังอายุ 26 ปีพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้ากว่า 34,000 เม็ดและรถยนต์อีก1คันสืบเนื่องจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการล่อซื้อยาบ้าจากนายอัครเดชขณะแสดงตัวเข้าจับกุมผู้ต้องหาได้วิ่งหลบหนีเข้าไปที่บ้านของนางสาวโสภาจากการตรวจสอบค้นพบยาบ้าจำนวนดังกล่าวถูกซุกซ่อนอยู่ภายในเครื่องซักผ้าสอบสวนทราบว่ายาบ้าทั้งหมดนั้นเป็นของนายอภิชาติซึ่งเป็นเอเย่นยาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์เจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามจับกุมตัวไปที่บ้านพัก ซึ่งนายอภิชาติรับสารภาพว่าลักลอบค้ายาบ้ามานานหลายปีแล้วโดยจะไปรับยาบ้ามาจากทางภาคเหนือและไม่เคยถูกจับกุมแต่มาจนมุมในที่สุดค่ะ